นึกไว้ในใจ50,000ถ้าล่วงก่อนมึง10,000เดียว คุ้มไหมเนี่ยที่ทำมาทั้งวันเนี่ยคุ้มไหม50,000นึกในใจ กูเนี่ยคุ้มไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดิวอะไรกันเอาจริงเอาจังขอให้ฟาดนะขอให้ฟาดนะ
อย่าล้มนะครับ อย่าล้มมวยนะครับ ปรับนะครับ
โอเคครับโอเคครับ
คือถ้ารู้ว่าแบ่งครึ่งอะไรคือกระทืบนะ ตรงนี้คือเป็นสังคมนะ ตรงนี้สังคมนะ ตรงนี้ เอาหมดนะ
ผมต่อยไม่เก่งอยู่แล้ว
ไม่หรอก คือเอาจริงนะ เมื่อกี้มันมีความเป็นคอกด้วยไงคราวนี้จริง ๆ ผมว่าไม่ได้อยากให้มาแข่งในนี้เลยนะเพราะคราวนี้มันตรงเนี้ยมันกลายเป็นว่าต่อยปกติละ มันคือการต่อยแบบ ใครเก่งก็ได้ไปอ่ะมันจริงๆ
มีคอกที่อื่นไหมพี่ตั๊ด
จริงๆอ่ะอยากให้ต่อยที่คอกมากกว่า เพราะว่าจริงๆทุกคนจะมีโอกาสหมดเลย
เอางี้พี่ตั๊ด ใครมีรถให้ยืมบ้างรถเร็วๆวิ่งไปดูรอบนึง
อ๋อนี่คือคุณเหรอเนี่ย
พี่ขวนก็ได้ครับ
สวัสดีคุณพุดดิ้งสวัสดีทุกคนเลยครับ
ไม่เอาที่เดิมแล้วไปที่ใหม่
ที่เดิมทันไหมไม่ทัน
แล้วอ่ะเดี๋ยวมันไม่ทัน ที่เดิมแล้วใส่ ขึ้นที่
อ๋อรู้แล้ว เราไปที่คอกเหมือนเดิม แต่ว่าเรารอจนคนสุดท้ายมันจะมี15นาทีสุดท้ายที่ตำรวจไม่รับเคสแล้ว ไม่รับเคสก็คือไม่ต้องยุ่งกับเคสถูกไหมถ้าไม่ยุ่งกับเคสนั่นเป็นที่เวลาของเราเอาไปละ
รีบใส่เลย
แล้วก็ใส่ใน15นาที
มันจะคาบเกี่ยวการห้ามทำ
จบ
โอเคไป
มันเราไม่ได้ทำงานดำนะ แค่ต่อยกันเฉย
ไปที่ไหนนะพี่
ที่เดิมจบเราจบที่เดิม
พี่ตา
ว่า
story มันไม่ได้ดิพี่
ไม่มีอะไร story
ถามพี่ตาม
story หรอ
ใช่ดิเพราะที่เราปะไทยทำตอนนี้มันคือ story
ถ้าจะต่อยรีบต่อยเพราะมันมีเที่ยงคืน50ไอ้เที่ยงคืน5นาที
แต่ถ้าต่อยตรงนั้นก็คือมีแค่นี้ไง
มันก็คือจบ
จบ
ให้เสร็จก่อน45ให้เสร็จก่อน45ถ้าจะทำ
ถ้างั้นไปต่อยเลยไปตรงนี้ไปตรงนั้น
ไปเลยลงไปปุ๊บก็ไปต่อยกันเลยสี่คนก็
ใช่
ลงก็ใส่เลย
ดีกว่ามันจะได้
ไอ้เหี้ยกดผิดอีก
ไม่เป็นไรฮะ ไม่รู้พี่คือรถใครก็ไม่รู้ตอนเนี้ย <laughs> แต่รู้สึกว่าต้องตรงนั้นใช่ป่ะเจ๊ศรี
ใช่ใช่
ใช่ป่ะเหมือนรู้สึกว่าต้องตรงนั้นอ่ะ เพราะมันตรงนั้นมาตลอดอ่ะ
เพราะว่ามันก็จะได้แบบ
ใช่แฟร์ใช่
มาเร็ว
โอ้ไปถึงแล้วต่อยเลยนะก่อน45นะให้ถึงก่อน45ต่อยเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วน่าจะเหลือ2คนละ
ประตูมันพัง
อ้าวประตูปิดออกไปได้แล้วชิบหายแล้ว
ชิบหายประตูพัง
ชนไม่ได้ เย้ย
ไต่ต้องไต่สุดยอด เดือดกูลด <laughs> แล้วก็ไลฟ์จ่ายทอดสดออกจากคุกนั่นต่อยในคุกเหรอ เพลินๆชิวๆนุ่มๆนะครับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่รับชม <laughs> สนุกดี ขอบคุณทั้ง316คนนะครับที่ รับชมอยู่ตอนนี้นะเพลินๆชิวๆนุ่มๆนะครับ ตำรวจเข้ามาระงับในคุกก็เก็บ น่าสนใจ อันนี้แค่เป็นวันตอนแรกอะเห็นไหมมันก็ดูสนุกสนานทุกคนได้ มีสิ่งที่ต้องทำกันด้วย ถ้าใครตามเกมของเรา โอเค3คนนี้ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โอเคครับ3คนใครนอนคนแรก ได้10,000 เดียว ใครนอนคน2ได้20,000ใครอยู่ยั้งยืนยงได้50,000
โอเคนะเริ่ม หนึ่ง
เดี๋ยวยังไม่เข้าไปเลยไม่ใช่เหรอเข้าแล้วเหรอ
เดี๋ยวคนละหมัดคนละหมัด
เอาเลย
เอาไง
ยังเข้าไปยังอ่ะผม
ถอยห่างมาเลยเดี๋ยว
ถอยดีกว่าถอยดีกว่าถอยดีกว่า ไม่ผมเห็นคุณหมวกไม่ได้อยู่ข้างในกรงวะ
ไวเลยครับ
เชาติ้งด้วยทุกคน
ขอพันกันทุกก็พันกันทุกคนไปเลย
เอาให้เต็มโอเคเข้าไปใหม่ โอเคพันทุกคนให้เต็มไปเลย โอเคเจ๊ศรีลุย
1 2 3ค่ะ
ใครจะได้คนสุดท้ายเอาดิ สิงโตได้ที่ห้าเลยนะ ใครมาขวางทางเลนกูเนี่ย
แล้วทำไมสภาพรถเลยนะ
A E A A E A E A E A A E A E A A
50,000นะ50,000นึกไว้ในใจ50,000ถ้าล่วงก่อนมึง10,000 เดียวคุ้มไหมเนี่ยที่ทำมาทั้งวันเนี่ยคุ้มไหม50,000นึกในใจกูเนี่ยคุ้มไหม50,000
เร็ว
ที่สอง30,000ใครล่วงก่อนมึง10,000 เดียวนะมึงไม่คุ้มค่าแพน
ใครจะล่วงใครจะล่วง
ตอนนี้โนสลองครับ
ยง
โอ้โหมีเตะด้วยมีต่อยเตะเอาไปแล้วหนึ่งครับเอ้าไอ้เจ๊
เย้
เย้ ด เมื่อกี้เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ใคร
เมื่อกี้ใคร
เมื่อกี้บาเห็นอยู่ คนนี้คนสองบ๊ะจ่างอุ้มสอง
ผิวสีคนแรกครับ
อายะ
ผมขึ้น stadium ได้เลยป่ะครับ
ขึ้น stadium ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
คือคุณสิงโตจะได้ขึ้นเป็นเหมือนตัวแทนของคอกนะฮะ ไว้สำหรับใครที่มีเรื่องราวอะไรเงี้ยเขาจะมาท้าคุณสิงโตต่อยนะ
ตุ๊กตาหมีให้แล้วทีเนาะ
มานี่นะ50,000ค่ะ
เฮ้ย ผมยังไม่ได้กดตังค์เลยอ่ะคุณ
เดี๋ยวพี่ให้หนูทีหลัง
พี่ตันเหลี่ยมชัวร์เลย
ที่หนึ่งเอ้ยที่สอง
ไม่เคยเตรียม
ที่โรงพยาบาลก็ได้ครับ
เออที่สองที่สามโรงพยาบาลดีกว่า
ที่สองที่สามโรงพยาบาลเลยครับ
ไปที่สองที่สามไปเจอโรงพยาบาล
โอเค เฮ้ย ผมว่ามันเป็นอีกแบบป่ะคุณเจ๊สีอาจจะไม่เจอเคยเจออะไรมันๆอย่างงี้ป่ะ <laughs> มันแบบว่ามันต้องหลบแปลกๆป่ะคุณเจ๊สีงงๆป่ะแบบว่าเอ๊ะยังไงว่าวิ่งไปมา
มันเหนื่อยหน่อย
แต่เสียเวลา
เดี๋ยวรอบเสียเวลาร
อบหน้าค่าตำรวจมันกว่านี้
มันต้องจัดแล้วแหละจริงๆอ่ะ
หมายถึงว่าโดนปรับนะค่าปรับต้องเจีย นั่นแม่งจะเอาหญิงแล้วไม่เอากูแล้วโอเค
ไม่ใช่ก็หญิงมากับพี่ตั๊บไม่ใช่เหรอ
อันนี้เด็กพี่เองลูกพี่ฝากมา
ไม่ได้เกิดเป็นซุปเปอร์สตาร์เหมือนใคร ได้แค่นี้ก็เข้าใจ รู้ดีว่ายังฝืนตัวเองมากไปฉันก็คงไม่ได้อะไรอยู่ดีซุปเปอร์สตาร์ของเธอก็เป็นคนธรรมดาคนนี้แม้ไม่ดังมากมายก็รู้สึกดีขอแค่เพียงได้มีตัวเธอคนดีอยู่ข้างกาย